ตอนนี้นายยังไม่รู้นะคะว่ากำมีอะไรจะเกิดขึ้นตอนนี้ยังไม่รู้นะคะว่ามีอะไรเกิดขึ้นนอฮะว้ากมาแล้วค่ะตอนนี้นายังไม่รู้นะจ๊าว่ามีอะไรเกิดขึ้นเนอคือทำหน้าค้กมาแล้วค่ะนี่ มากันเต็มเลยจ้าเบอรเดชขอบค่ะขอบคุณค่ะครับครับอบคุณค่ะครับรบอว์ตวเตะ ไม่ร <laughs> <laughs> ู้ไอ <laughs> ้สกครกไหนไอลูกซีน uh ่ารักยืไล่ Why today you say flower flower I don't want take a d o m e b a c I don't w ไหนดูดอกไม้ได่สวยไหมร็อเฟอร์สวยไหมอู้วใบใหญ่บิ๊กเลยนะ ลิกไซน์ะนีห้ามเ้า